สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับช่องชัยลำเพลิน Official นะครับผมบรรยากาศตอน หาโมงแรงหาโมง หาโมงสิบห้านาทีครับผม ผมจะเดินทางไปอ่า เวที นะครับผมเพราะว่า รถบัสจอดหมองหนึ่ง เวทีอยู่อีกหมองหนึ่งครับจะเดินทางไป ไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อ ไปก่อนเด้อ ครับ เบิ่งบรรยากาศ ไปแล้วครับพี่น้อง แจ้งจางปาง อย่าถามหาฝนมื้อนี้ ไปก่อนเด้อ แจ้งจางปางอย่าถามหาฝนมื้อนี้ มวนมวนมวนจวดจาดฟาดบึ้ม จากรถบัสนะครับผมไป อ่า เวทีมื้อนี้บ่มีรถรับส่งครับพี่น้อง ต้องใส่อ่ะ เออ ใจเย็นใจเย็น อย่าใจห่อน พาพี่น้องรอเบิ่งบรรยากาศอ้าว เอียงล่ะหนู พี่น้องย่างมานำกันเด้อ พี่น้องสิได้ไปเบิ่งเวที นำกัน เอ้ว ออกมาแม่ออกมาแม่ ได้เวลาเข้าหลังเวทีแล้วครับ มื้อนี้นอนแป๊บเดียวมาหอดก็บ่ได้นอนแล้วพี่น้อง โอ้ไปแต่งหน้าก่อน เฮ้ย แล้วแล้วบ่แล้วแล้วบ่ เพิ่งตื่นมาน่ะ ไปหาอาบน้ำเด้อ เจ้านัวหัวมวนกันไปพี่น้องฮักแพงกัน ก็ได้พัดลม พัดลมครับ ลืมหยังบ่เนาะคือสิบ่ลืม เราจะไปดูครับ จากรถบัสมาเวที ใช้เวลาเดินประมาณ สามนาที ขายดีขายดี ไก่ย่างขายดี อืม เปิด ป๊าดฮอดเวทีแล้วพี่น้อง นี่ฮอดแล้วครับฮอดแล้ว โอ้ ห้องน้ำก็อยู่หม้องนี้ครับพี่น้อง อยู่หม้องร้านก๋วยเตี๋ยว โอ้ ทางแคบมากเลยครับ ทางแคบนะครับ โอ้ปลาหมึก พู้นครับพี่เด้เวที
โอ้ย ให้ข่อยมาอยู่มาขี้ต้มเลยบ่แย่แล้ว ของเล่นข่อยกับพังเหมือนพอดี
โอ้ บ่มีฝนดอกพี่น้อง ไม่มีฝนแน่นอนนะครับ วันนี้ไม่มีฝน กรมอุตุเขาคาดมาแล้วครับ โอ้ อืม เนี่ย ป๊าด กว้างครับพี่น้อง กว้างสุดๆเลยครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศวันนี้ รับรองว่า มันม่วนแซ่บแน่นอน อิหยัง โอ้โอ้ พี่น้องครับ บรรยากาศนะครับผม โอเคบ่บรรยากาศ โอเคเนาะ
ปลอดโปร่ง
ปลอดโปร่งปลอดโปร่งปลอดโปร่ง วันนี้ปลอดโปร่งมากเลย
บ่เอิ้นแน่
ขอโทษตามตั้งแต่บ่ายสามครึ่ง
เฮ็ดให้ไผเงิด
บ่ได้เฮ็ดให้ผู้ใด
เฮ็ดให้ไผเงิดเดี๋ยวนี้ ย่าน
เราต้องเฮ็ดเวียกอีกเด้พ่อ
ป๊าดแล้วล่ะ
ต้องเฮ็ดเวียกอีกหลายอย่าง
ยอม ยอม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  ยอมยอมยอม ป๊าด
แล้วแล้วค่ะ
สองผัวเมียนี่แหมแล้วเร็วกว่าหมู่
ระดับโลก ระดับโลกเลยนี่
สมพอแล้วมันจั่งได้กัน อ้ายอีหมูมึงเนี่ย
เหลือแต่อีหมูเย็นตัว
มันก็สิแล่นต่ำผู้ชายคนนั้นแล่นต่ำผู้ชายคนนี้ก็เลยตึ๊กเหนียวเหนียวมานี่ เนี่ย เอ้ยอีหมู
บรรยากาศยามแลงๆครับ หลังเวทีครับผม กำลังมาหลังเวทีครับ ป๋าสวัสดีครับสวัสดีครับป๋า โอ้ มันก็โอเคเลยครับหลังเวที ครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมโอเค บรรยากาศหลังเวทีนะครับตอนนี้นะครับ โอ้ฮ้อนฮ้อน จองไว้เด้อ ปักหลักไว้เด้อ เสาไผเสามันเด้อ โอ้ บรรยากาศดีมากเลยครับหลังบ้าน หลังบ้านหลังเวทีครับ หมองเหี่ยวหมองขี้หมองเศร้าโอ้สำบายครับพี่น้อง โอ้ย ปิยพรมาแล้วมาแล้วเขาทำแล้วครับพี่น้อง เย็นสบายและติดแอร์พร้อมนะครับ ทำแล้วติดแอร์พร้อมนะครับผม อ่าได้เวลาละ
ได้เวลา
เกี่ยวประการงานประสางนอนอย่างเดียวเรา หาแดกดัก
ห้าแต่ขี้เปียกว่าการงานว่าสั่งห้าแดกดากคน
หาแดกดัก
สร้างแขก
ไปดอกเขาเบาเขาเบาคอยแล้ว โอ้ บรรยากาศทงไฮทงหน้าหาแดกดักดีหลาย
สดไปที่แม่กระพอ พักใหญ่
อ่า สวัสดีค่ะ
เนาะ ปากข่อยโป
เอาจะไปโดนแตนนี่นะมาตอดเจ้าเจ้าเพศปลากระจับบ่
หมดกัด <laughs> หมดกัดข่อย
อ่าปะ
ข่อย
ปะ
ไปเฮ็ดปากกระจับไว้
ไล่สดหรือคลิป
คลิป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 
ก็ว่าสิประกาศหาสิว่าโดนเพิ่นสิมาเปิดงานง่ายบ่
โอ้ ทุ่มหนึ่งพุ่นแล้ว
มื้อแลงพุ่นแหล้ว โอ้สิมานั่งเฝ้าอยู่จังได๋
กินก่อนตัวเนาะอ๋อเขาสิวดลเลี้ยงใช่ไหมนี่
แม่น
โอ้ยสุดยอดเลย
เฮ็ดจังได๋สิ
เดี๋ยวเราก็มาแล้วมาเร็วอยู่ดอกมาเร็วอยู่ จบครับกับเขาแม่พี่น้อง
ความอร่อยอร่อยก็เททิ้งไปเลย
สุดยอดเลยครับ เชฟติ่งนะครับผมเชฟติ่งเชฟติ่งมาแล้วเชฟติ่งเชฟติ่ง
หลายเชฟหลายเชฟ ตอนนี้คือเป็นการ
อันนี้ก็จะเป็นต้มยำไก่นะอันนี้สุกหรือยังนี่แม่นุ้ย
กำลังจะใส่ห่อ
อืมแต่สุกแล้วใช่ไหม
กินแล้วก็กินน้ำเยอะ
แล้วล่ะ
เอาคือหม้อน้อยๆนี่พอกินกันอยู่บ่นี่
มันก็ปุ่นเนาะ
มาแบ่งเอาแม่จะลงตริง
มีดมากิน เอาไฟบ่ต้องปิดห้องอันนี้ไว้เลยบ่
อ่อนไฟอ่อนอ่อนไว้
เออ
เฮ้ย อ่ากินข้าวไม่ใช่หรอแลบลิ้นออกมาหลาย
เมนูบ่ต้องปิด
ป๊าดห้องน้ำหลายเด้อมื้อนี้เด้อ ร้อยไร่เลยครับห้องน้ำร้อยไร่วันนี้ สนุกแม่นุ่ยเลยแนวนี้
ว้ายขึ้นหนึ่งก็บ่ลงรถเด้อค่ะ
เจ้าถนัดบ่ถ้าเจ้าปวดแรงๆ
ฮะ
เจ้าถนัดบ่
จังซี่เหรอข้อยแม่งมัก
โอ้ข้อยคือกันเด้อ
ข้อยแก้คันแท้ได้แล้วก็แล้วข้อยบ่เงิดเด้
แม่น คือกัน
บ่ได้สร้างเงื่อนไขเจ้าของปานนั้นเด้
ข้อยนี่แฮ่งโลกแฮ่งเย็นดากดิ
เออ
ลมพัดดากเวเว <laughs>
ๆ
เฟซแล้วนั่นเด้ พี่น้องครับ มื้อนี้ไคกว่าหมู่บ้านอยู่ดอก มื้อนี้ไคกว่าหมู่บ้านอยู่ดอก
คนหิวมากเขาถามบ่ไหวเด้
ซิม ซิมก่อนได้บ่น้อง แล้วโฆษณาให้นางกัน
เนาะ ของสิบดลของสิบดลก็แล้วแต่ <laughs>
กินเลยไม่ต้องไปทานหรอก
เออ
ก็ได้ถามเขากับ ก็ลงเพจเฟซว่าเสร็จแล้วค่ะ อันนี้คือวันนี้อ่ะมีผู้ใหญ่ใจดีมาเลี้ยงคือพระเอกศิวดล
อา
เอาแม่
อืม บ่ มีกระดาษทิชชู่ขายบ่จ้า
บ่มีค่ะ อันมีก็สิม้วนละร้อยละหยัง
ว่าสิซื้อม้วนละสามร้อยหั้นนะ
อาสามร้อยมีอยู่เดี๋ยวนี้เลย
แต่ว่าเซ็นเดะ <laughs> เพราะว่าอิหยังรู้บ่ ห้องน้ำงามงามข้างนอก
ซื้อเพื่อไว้ของน้ำ
อืม
เอาดอน
เอาดอนะครับเย็นนี้ เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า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 คลิปนี้ขอเวลาจัดของก่อนเด้อพี่น้อง ตอนนี้ของมาแล้วของมาแล้วขอเวลาจัดของก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะ มื้อแลงพ้อกันครับผมบ้านน้องโน่ พ้อกันครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผม